วันนี้เราจะมากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านะฮะ ใส่ลงไปเลย นี่เต็มถาดเลยนะครับผม เพียวๆ สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่อง LuiNee กินแซ่บในต่างแดนมื้อนี้ได้ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้ามาสู่พี่น้องครับผมเพียวๆเลยครับผม เพียวกับบะแมนเพียวใส่ผักขั้นจองแล้วก็ถั่วนะฮะ เคล้าเข้าก่อน คลุกเคล้าให้เข้ากันว้าพริกป่น ใส่พริกป่น หลายเติบครับพี่น้อง ขนมจีนสั่งมาจากไทยครับผม มันสั่งมาจากไทยซื้อมาจากร้านไทยครับผมบ่ผิดบ่ถูกเพลงของเราก็คือผักขา นางเอกแหมผักขา ผักวามวนไปครับพี่น้อง สวยเลยครับผม คำแรกก่อนจะกินก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง LuiNee กินแซ่บเด้อ เอ้ยผักก็ได้ไปครับ เน้นกินนะฮะมันเนี่ยการของกงฝนตกพี่น้อง กระดาษก่อนฮะ ผักวามวน นี่น้ำครับ ผักขาเนี่ย กินมันนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยพี่น้องเอ้ย จำพ่อข้าเจ้าผิดกรรมพี่ยัง กินแรงมาก แต่สำหรับวินนี่หอม ปุ่มใส่ปากก็เถอะ นั่งกินครับ ใส่พริกป่นหลายมาก อร่อย น้ำกับปักมืออดเอา ถึงกับปุ่น เอามาลวกไหมครับขาดเลย ขาดไปซ้ำแล้วครับกินได้แค่ น้ำมันหมด กินเลยครับ น้ำมันไผ่ก็มา ยังไม่ได้สดเอาเลย ไว้มันน้ำมันไผ่บ่ต้องเช็ด เกือบขวบ สุดยอด เผ็ดเนาะ มาสิบ่สิ ยันเหือมันไหลเข้าตาครับ ในเมื่อสิ้นข้าวปุ้นเฮา ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้อง เป็นแดงครึ่งครับ อยากกินเผ็ดๆ จัดเลยสิคะ เราจะบักขาครับ ว้าว เผ็ดได้ใจ น้ำชาพี่น้อง น้ำชาช่วยได้ น้ำชาเด้อ น้ำชาญี่ปุ่นฮะ โอเคครับผม มามึงอิ่มแล้วพี่น้อง เหมือนเดิมครับ เหลือแต่ผักฮะ โอ้ จานเดียวพี่ครับ กินบ่เบิดแบบใด ว่าบ่สุภาพใดบ้างนะพี่น้องเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย เลิฟยูครับผม